สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมา เล่นโหมดเอาชีวิตรอดก็คือซีรีส์เอาชีวิตรอดกันนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องสร้าง โลกเดี๋ยวผมขอสร้างชื่อ ผมก็ขอเป็น มอส จุด ทีวี ครับ ต่อไปซีดก็735ไม่ใช่7350681ครับ ได้แล้ว Craft World ครับ โอ้ ผมก็มีเรื่องเล่ามาให้ ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกผมก็ต้องตัดไม้ก่อนนะครับ ไม้ไปก่อนเพื่อเอามาทำ crafting table นะครับตัดเยอะๆเลยช่วงนี้เราใช้ประโยชน์ครับ ผมก็อัดคลิปแค่15 นาทีเท่านั้นนะครับ ไม่มากไปกว่านั้นเพราะว่า YouTube อ่ะมันจะไม่ให้ลงไง แบบอัดแบบโอ้โหแบบ ตั้งใจอัดแต่สมมุติเราเพลินอัดทุกคนคงเคยนะครับ แบบว่า แบบฉันเพลินอะไรแบบเนี้ยอัดไปตั้งนานเนี่ย <laughs> ก็มีเรื่องเล่ามาฝากกันนะครับ ก็โรงเรียนผมเนี่ย มีเพื่อนผมเนี่ยชอบท้าทายแบบ เป็นแก๊งเลยนะครับเป็นหมู่คณะ เขาเรียกว่า เป็นแบบเหมือนมาเฟีย ชอบซ่าคนอื่นไปวันๆก็มีวันหนึ่งพวกนี้ก็ อยาก แบบนึกว่าอยากลองของที่โรงเรียน มันก็ได้ไปที่ห้องดนตรีนะครับ ไปที่ห้องดนตรีเสร็จปุ๊บก็เพื่อมันก็ทำการท้าทายนะครับโดยการเอา อันนี้กระดาษปาใส่ครับดนตรี จากนั้น ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นครับ เมื่อที่ ปาเสร็จใช่ไหมครับ โดนที่ปาใกล้กองครับ กองตีเองได้ครับดังมอง ดังมองดังมองครับ โคตรหลอนอะ ตอนนี้ก็ร้อน ร้อนอยู่เหมือนกันนะครับ ฮารุฮับฮับคนดูของฉัน ก็ตอนนี้ขอฆ่าแกะก่อนนะครับ เพื่อ ไปคราฟเตียงนอน คราฟเตียงนอนอะไรต่อ แกะอยู่ไหนเอ่ย จงตอบฉันมา ถ้าอยู่ไหนนะ มาเถอะมาเถอะ อยู่ไหนแหละเจ้าแกะ ไม่ฉันจะเกิดกัน และ ตรงนั้นน่าจะมีแกะนะครับนะ ตรงนั้นน่าจะมีแกะ ย้ายถิ่น ก็เป็นป่า เหมือน jungle เลยครับ เหมือน jungle จริงๆครับ ภาวนามีแกะ ผมว่าเลยขอให้มีแกะ ผมว่าเลยครับ ขอให้มีแกะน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 ะ แกะ sheep sheep จ้าอยู่ไหนเจ้า sheep ผมไม่สนนะตอนนี้เอาแกะสีอะไรก็ได้แหละ มันจำเป็นมากครับ ไม่มีแกะนี่อยู่ไม่ได้ ตอนนี้ก็เผื่ออนาคต ผมอาจจะสร้างฟาร์ม NPC อะไร แบบต่อรถไฟสายรถไฟไปที่หมู่บ้าน NPC จากนั้นก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ทยอยไป NPC ใช่ไหม แบบ พาไปที่บ้านฟาร์มเราที่เราขุดไว้แล้วเนาะ สร้าง Iron Golem ฟาร์มแบบนี้ แกะไม่เห็นสักตัวเลย ไม่คิดจะมีแกะสักหน่อยเลยเหรอ แกะอยู่ไหน ตอบมา ก็อาจจะมีหวังหน่อยนึงครับ เพราะว่าทุ่งโล่งๆนี้ก็อาจจะมีแกะบ้างนะครับ วายเลยอะ น้องนิดหน่อย แกะจ้า แกะอยู่ไหนเอ่ย พอแบบเจอแกะทีนึง เจอเป็นดงอะครับ แต่มันน่าจะมีแกะนะ เพราะข้าเห็นวัว หมอสักกันบอยสักกันบอย สักกันบอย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  ได้แล้วเนื้อวัว ตอนนี้ผมคอหัก สวรรค์ได้โปรดส่งแกะมาให้ข้าสักสองตัว สวรรค์ได้โปรดโอ้ย ได้โปรดส่งแกะมาให้ข้าเถอะ จริงนะครับสวรรค์รับคำ เขาเรียกคำร้องทุกข์จากเรานะครับ เราเกมเมอร์ทีวีจะฆ่านายนะ ไม่ให้เราจะไม่ให้นายหลุดไปหรอก ย่าไม่แฮ นึกว่าแกะ แกะนี่ผมดีใจมากครับ เขาเรียกว่าป่าอะไรนะ จำไม่ได้แล้วอะ ในป่าเนี่ยน้ำจะเป็นสีอะไร ไม่ ถอยดิ เจ้าไก่บ้า โอ้ ผมบอกแล้วเจอทีเดียวเป็นดง Holy shit Holy shit Holy shit แกะนี่เป็นดงเลย ดงอปารีกีโป้ นะครับ โอ้ยน้องเจ้าแกะ แหลกด้วย ย่า โอเคสร้างบ้านตรงไหนเดี๋ย สร้างบ้านตรงไหนดีปะ ต้องสร้างบ้านตรง ภูเขาดีเนาะ สร้างตรงภูเขาดีปะ ผมว่าน่าจะดีนะครับ เจอทีเดียวโอ้เจอแกะเป็นดง ชีวิตดีดี ตอนนี้ก็ใจผมอยากเจอมากๆอยากเจอ มากๆเลยครับตอนนี้นะ โอ้ ฐานนี่มันเบื่อเลย สร้างบ้านตรง นี้ดีกว่า มีเจ้าแกะ มีเจ้าไก่ เจ้าไก่ครับหนึ่งตัวเอาไว้ประทังชีวิตเราได้นั่นเอง ขั้นแรกเลยเดี๋ยวผมขอครับอันนี้ก่อน
บอสมีฟักทองรู้ป่ะ
เย็ดไม่
บอส
โล อันนี้ก็จะ
เดินหลงทางไม่เจอ
แกะลงโฟงครับ
ของกินเยอะ
จับเป็นฟรามเลย
เลยซื้อแค่น้ำฟักทองซื้อตรงนี้
น้ำเต้าหู้มีได้ปะ
ป๊อก
ได้สิ
นมสด วันนี้มาสาย
Crafting table
วันนี้คึกคักขายดีเลยร้าน ผมนี่ต้องปีกเลยโอ้โหมันมุงกันน้ำแข็งปั่นก็เต็มอะไรก็เต็มเต้าหู้ก็
crafting table ได้ไม้มา 64 อัน ก็ คุ้มนะครับ
คิว ผมนั่งกิน
ผมถือว่าคุ้มมาก
ตรงนี้ก่อน ตรงนี้จังหวะสะดวก เนี่ยดู
อ๋อเอา
คุ้ม
เนี่ยดู
เก้าอี้ออกแล้ว
มากๆเลย
น้ำแข็งปั่นเมื่อกี้เต็มเลยนี่เริ่มน้อยลง
ป๊อก
เออไอ้เต้าหู้ดูจะขายดีเป็นเจ
ป๊อก ป๊อก
เราก็ต้องไปทางนี้
อาราป๊อกอาราป๊อก
ปวดฉี่ หน้ามอไซค์เล่น
ก็
ยางเห็นไหม
ป๊อกป๊อกต่อมา
จักรยาน
ในแนวอย่างนี้ครับบ้านผมแนวเรียบๆง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยาก เรียบๆง่ายๆเลยแหละ แล้วผมจะขุดดินมาทำไม ไม่ครับเขาน่าจะสร้างแบบมือหักมือหักอันนี้ได้เนาะ งอมืองอเท้าได้ งอมืองอเท้าได้ ก็ดีอยู่เหมือนกัน แต่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะมัน ไม่สมจริงไง
เออ เจ
นึกออกปะล่ะไม่สมจริงอ่ะ
ไม่ต้องเอาดีมาเลิศอะไรขนาดนั้นก็ได้ต้องดูพื้นฐานแบบใช่ไหมคนต่างจังหวัด
เอาเหี้ย จะมืดแล้วมา ครับเตียง แล้วก็นอน โอ้ก็นอนจอดก็
ต้อง
จริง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 
กินไม่รู้อะ 30-40ตรง
ใช่เขากินมันจะอร่อยไง
จริง นอนสิครับนอนสิครับ
คุณดูนะกินข้าวหมูกรอบจานนึงอ่ะ
อิ่มท้องแล้วเออ
นอนสิ
30 ก็พอแล้ว
เงินยังอยู่ในกระเป๋า
นอนสิ
อิ่ม
นอน
แล้วก็บางคนก็
นี่ค้างคืนแล้วด้วยบางคนเขาไม่อยากกินมื้อหนัก
บางคนก็บอกเขาเขียนนะคนกินของทอดใช่ไหมพยายามเลี่ยง
ไม่แล้วก็บางคนก็กินเจอยู่ช่วงนี้ร้านอย่างเงี้ยจะขายไม่ได้หรอก
ก็สร้างประตูกันเลย นะครับ ป๊อกป๊อก
ติดแอร์
เหี้ย
อืม วิ่งหาเจ้านายมา
อย่าไปสนใจครับหมาบ้ามันหอน มันหอนเห่า
ไอ้หมาตัวนี้คุณดูมันเลยถ้าวิ่งมาเห่าตามหน้าเนี่ยข้างๆ
น่ารำคาญ
ชอบพ่อวะ
เฮ้ยอะไรของแก
มันอาจจะมี
อย่า
ท่อไฟทับมันอะไรมันก็มันจับ
โอ้ยมันวิ่งมาไล่นี่เลยนะวิ่งข้ามถนนเลยนะ
อาจจะไม่ชอบอะไร
รถบรรทุกท่อนี่นะถอยไปทับมันเลย
เจ็บมาก เจ็บมากครับต้องดึงอยู่
จับไว้
เออเมื่อเช้ามันมีลูกนกอะไรมันจะไม่ตายเลยนะ มันหล่นใต้ท้องรถมันแม่มันคาบมาหรือยังไง
อ่า อ่า
แล้วก็ผลสุดท้ายไม่รู้จะช่วยยังไง
ตาย
มันก็ต้องตายผมโกยมาไว้นะก็ดิ้นดิ้นไม่รู้จะเลี้ยงยังไงกับงา
ตาก
อยู่ไม่สมไม่อยู่ไม่ถูกที่ไม่สมใจทำไมตรงรถทับบอกหรือว่ามันหล่นลงมาเองอ๋อมันหล่น
โอ้ ไม่ผมก็เอ๊ะ ไม่หลังมันหล่นมาจากไหนเนี่ย แม่มันคงพาอะไรมาในบินเนี่ย
มีกำลังจะบอกรถมาเจาะไอ้นกมาจอแจไปหมดเลยวันสองวันเนี้ยตรงหลังบ้านอ่ะ
ย้าย อืม
ตรง
ยังไม่ครบ3
จะเป็นขี้นกขี้หมาขี้แมวเต็มไปหมดเลยหลังบ้านมันนะ
เอาแล้ว ครบ3แล้ว ต่อบล็อกเลยต่อบล็อกบล็อก บล็อก อันนี้ก็ สร้างเรียบๆง่ายๆไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยสร้างชั้น2อีกทีค่อยว่ากัน
โทรศัพท์นะ
ไป เอาทางเข้าประตูสัก2อัน2บล็อก
มาทำไม จะได้ไม่โดน มัน
ไม่เยอะ
เอาตัว
เอาแค่นี้ พอมันไม่เปียกสุดนู่นเลย มันโชคดีคนเมืองสิงห์เนี่ย
เลี้ยงลิงสิ
เออ สาย เดินไป
ที่มันไม่มีนะ คุณเขาเปิดไฟแล้ว
วิวสวยเดินมันไม่มันดูมันจะ
ผู้เจ็บ
เขาก็ไม่มีพื้นที่เขาก็
เออ
ก็ทุบไม้กัน
ทำเสา
มีกำลังสงสัยบอกเจ๊เจ๊มันไปรำเก๊กที่ไหนก็ไม่รู้
ก่อน ป๊อก
เข้าไปทางข้างในไปรำเนี่ยไม่เห็นมีที่เลยก็แหละ
ป๊อก
อ๋อมันอาจจะเป็นที่นี่ที่เขาลากาเก่า
ป๊อก ป๊อก
เลยนะ
ไม่ไอ้เจ๊ปีดาปีดาอะไรที่อ่างทองอ่ะ เออนั่นแหละหมายถึงว่าไม่รู้ไปออกกำลังกายที่ไหน
เทศบาลไปแล้วมั้ง
มีที่ตรงไหนให้ออก
อุ้ยมีหลายที่อ่ะมอง แต่สิงห์บุรีเขามีที่เขื่อนที่เดียวคุ้มแล้ว เนี่ยบางคนปั่นแค่เนี่ยแล้วไปมาเนี่ยเขาก็เหนื่อยแล้วคนที่อ๋อไม่ใช่แบบร่างกายแข็งแรงมาก
เออ
สำหรับ part นี้เดี๋ยวผมก็
ปั่นรีแลกซ์ไง
เนี่ยเขาปั่นเนี่ย
ปั่นยืดเส้น
ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยว
ปลอดภัย
part หน้าแล้วก็มา
ยืดเส้นยืดสาย
ทำ
แค่วนแค่เนี่ย
บ้านกันต่อนะครับ
วนเนี่ยปลอดภัย
แล้วก็อาจจะลงเหมืองกันบ้าง
สำหรับพวกอายุเยอะไง
สวัสดีครับ
มัน